ส่วนน้องเขาตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าขนขึ้นหมดแล้วครับ น้องเขาตัวนี้ครับ นี่เลย ถ้าขนขึ้นนะครับ น้องเขาเนี่ยสามารถที่จะบินได้แล้วนะครับ แต่สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยมี เหตุการณ์ไม่คาดฝันมาบอกทุกคนนะครับ นั่นก็คือ ทุกคนครับมาดูในนี้แล้วครับ นี่เลยนะครับ น้องเขานะครับ คือลูกของซีบีดนะครับ ไม่ใช่อัญชันกับใบตองนะครับ แต่น้องเขาคือลูกของซีบีด ที่ถูกถอนขนนะครับ โอ้โห กลายเป็นไก่ต้มเลยนะครับ ไม่น่าใช่ไก่ต้มนะครับ เป็นนกต้มมากกว่าครับ ทุกคนครับ ดูน้องเขาตัวนี้สิครับ ขึ้นมา น้องเขานะครับ ตัวเนี้ยหนักที่สุดแล้วครับ โอ้ เหลือขนไม่กี่เส้นเองนะครับ ดูสิครับ โอ้ น้องเขา3ตัวนี้นะครับ อาการหนักพอกันเลยนะครับ โอ้โห ส่วนน้องเขาตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าขนขึ้นหมดแล้วครับ น้องเขาตัวนี้ครับ นี่เลย ถ้าขนขึ้นนะครับ น้องเขาเนี่ยสามารถที่จะบินได้แล้วนะครับ แต่ประเด็นก็คือน้องเขาขนไม่ขึ้นนะครับ เนื่องจากโดนแม่เขาที่มีนามว่า ซีบีดนะครับ และ พ่อของเขานะครับที่ชื่อว่าสาคูถอนขนนะครับ โอ้โห นกต้มทั้งหลายช่างน่าสงสารเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ ว่าทำไมผมถึง มาถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ เหตุการณ์นะครับ เริ่มตอนเมื่อเช้านะครับ ที่แม่ของผมหรือตากล้องนั่นเองนะครับ กับผมเนี่ยครับกำลังให้กะเพรานกอยู่นะครับ แล้วก็คิดในใจว่ามาดูลูกซีบีดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่ได้ดูมาประมาณ2สัปดาห์แล้วนะครับ ก็เลยมาเช็คดูนะครับว่าน้องเขาเนี่ยป้อนข้าวลูกหรือเปล่า เพราะว่าซีบีเนี่ยมีลูกถึง3คอกคอกแรกนะครับเขาเนี่ยเป็นไข่ลมคอกที่2เขาไม่ป้อนข้าวจนลูกเขาตาย ผมก็เลยจะมาเช็คดูนะครับว่าเขาเนี่ยป้อนข้าวลูกเขาไหมปรากฏนะครับว่า เปิดไปเท่านั้นแหละครับ เจอนกต้มอยู่ในนี้เลยนะครับ โอ้โห พอเอามาดูนะครับ ขนอ่อนไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้ว ขนอ่อนไม่ขึ้นแต่ขนพายนะครับขึ้นแล้ว ผมก็เลยแปลกใจนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ พอดูดีๆ อ้าว โดนพ่อแม่เขาถอนขนนะครับ ทีแรกก็นึกว่าในรังเนี่ยครับ มันมืดเกินไปจนไม่เห็นขนอ่อนนะครับ ไม่ใช่ครับ ซีบีดกับสาคูเขาถอนขนลูกเขานะครับ ซีบีดนะครับเป็นนกฟอพัสสี blue split pastel นะครับ ใช่ไหมแม่ ส่วนพ่อของเขานะครับเป็นสี American White นะครับ ผมว่าซีบิดไม่น่าทำได้นะครับเพราะว่า ซีบิดเนี่ยครับเขามีสัญชาตญาณความเป็นแม่สูงนะครับขนาดสาคูตอนเป็นเด็กๆนะครับผมเอาไปให้อยู่กับซีบิดซีบิดยังขย้อนอาหารมาป้อนข้าวให้สาคูเลยนะครับผมก็คิดว่า ซีบิดคงไม่น่าทำครับ ผมว่าน่าเป็นสาคูนะครับ แต่เหตุการณ์มันก็ไม่แน่นอนนะครับ บางทีอาจจะเป็นทั้งซีบิดอาจจะเป็นสาคูหรือไม่อาจจะเป็นซีบิดคนเดียวหรือไม่อาจจะเป็นสาคูคนเดียวนะครับ ไม่รู้ครับ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ ผมเนี่ยก็ได้ไปหาข้อมูลนะครับนั่นก็คือเขาบอกว่า อาจจะเป็นเพราะว่านกเครียดนะครับแต่ผมว่าไม่น่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปรบกวนน้องเขาเลยนะครับก็แค่เช็คแต่ว่าถ้าจะเช็คเนี่ยครับผมเนี่ยก็จะทิ้งระยะห่างในการเช็คไว้พอสมควรเลยนะครับคือพยายามจะไม่ให้น้องเขาเครียดนะครับและอีกสาเหตุที่สองนั่นก็คืออาจจะเป็นนิสัยของนกเขานะครับที่จะชอบกินขนอ่อนอันนี้ว่าผมว่าเป็นไปได้นะครับโอ้โห ขนอ่อนนี่ไม่เหลือครับทุกคนครับ หรืออีกสาเหตุหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ซีบีนะครับอาจจะคิดว่ามีขน มีอะไรก็ไม่รู้นะครับมาติดขนลูกเขาเขาเนี่ยก็เลยพยายามจะเอาออกให้แต่ว่าบางทีมันอาจจะติดขนลูกของเขามานะครับ แล้วทีนี้นะครับก็เลยกลายเป็นไก่ต้มแบบที่เห็นนะครับ ก็จะต้องรอลูกคอกหน้านะครับถ้าสมมุติว่ายังเป็นอย่างนี้อีกผมเนี่ยคิดว่า ผมเนี่ยจะต้องเลี้ยงเองนะครับเพราะว่าซีบิดนะครับ เขาเนี่ย ทำให้ ลูกของเขากลายเป็นไก่ต้ม หลายตัวแล้วนะครับ3 ตัวเอง แล้วอีกปัญหาหนึ่งนะครับนั่นก็คือน้องเขานะครับถนัดกับการที่แม่เขาป้อนนะครับแล้วเขาไม่ถนัดที่จะมากินข้าวกับมนุษย์อย่างผมนะครับ โอ้ น้องจะยอมกินข้าวไหมเนี่ยครับทุกคนครับลองมาป้อนกันดูนะครับ แล้วน้องเขาตัวนี้นะครับก็เริ่มจะหัดบินแล้วนะครับเมื่อกี้โดดหนีผมไปทีนึงเลยด้วยซ้ำ กินนะ ลองกินไหมนะ กินอยู่นะครับทุกคนครับเริ่มมีความหวังแล้วครับทุกคน ยำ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  ถ้าเป็นฟอร์พัดนะครับผมไม่ถนัดใช้สลิงแต่ผมถนัดใช้ช้อนนะครับ อ่ะกินนะ กินนะ กินยำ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 เลยนะครับทุกคนครับ เอาล่ะครับตอนนี้ปัญหาก็ไม่บังเกิดอีกละ ถ้าน้องเขายอมกินแบบนี้นะครับ ผมไม่ต้องห่วงน้องเขาแล้วนะครับเพราะว่า ปัญหานะครับก็จะหมดไปแล้วนะครับ และปัญหาก็มาเกิดอีกแล้วครับเพราะผมเนี่ยลองไปแค่ตัวเดียวน้องเขาตัวนี้ครับกินแต่ไม่รู้นะครับว่าน้องเขาอีก2ตัวจะกินไหมครับเนี่ย เดี๋ยวต้องให้น้องเขาอีก2ตัวลองดูนะครับ น้องตัวที่2มาเลย อันนี้เป็นพี่คนกลางครับ กินหน่อย กินอีกแล้วครับทุกคนครับ โอเค ปัญหาที่2ก็หมดไปแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงที่ปัญหาที่3นะครับเป็นน้องเล็กสุดเลยนะครับไม่รู้นะครับว่ากินไหม แต่ที่เรารู้คือพี่เขากินแล้วนะครับเราจะกินขี้เลื่อยด้วยนะครับทุกคนครับโอ้โห มา น้องเขาตัวนี้นะครับก็กินอยู่แต่ว่าน้องเขานะครับปัญหาก็คือน้องเขาจะติดเล่นนะครับเวลาเอาช้อนมาให้กิน อย่างเงี้ยครับน้องเขาจะหันหน้าไปที่อื่นตลอดเลยนะครับเวลาผมเอาช้อนตามน้องเขาก็จะหันหน้าไปที่อื่นพอเอาช้อนตามอีกก็หันหน้าไปที่อื่นโอ้โห มีการอ้าปากใส่ด้วยครับ เงียบ มีพี่คนนึงบอกผมมานะครับว่าควรซื้อวิตามินบำรุงขนนกมาให้น้องเขากินนะครับผมว่าจะเข้าไปซื้อวันพรุ่งนี้นะครับ จะได้มีขนออกเร็วๆไงดีไหมจ๊ะ จะได้ไม่ต้องมาเป็นไก่ต้มแบบนี้ และปัญหาที่4นะครับนั่นก็คือน้องเขานะครับไม่มีขนที่มาปกคลุมตัวทำให้น้องเขาอุ่นนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยต้องใช้ตู้อบแบบนี้นะครับ ผมว่านี่ไม่ใช่ตู้อบนะครับน่าเป็นกล่องอบมากกว่าแล้วครับ ผมก็จะเปิดไว้นะครับแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับลูกนกนะครับ ดีไหมจ๊ะ น้องเขาได้ บอกผมนะครับผมได้ยินเลยน้องเขาบอกว่า อย่างนี้นะครับ ใครที่มีกล่องเนี่ยครับ ที่สามารถที่จะกกลูกนกได้แบบนี้ครับก็พยายามให้อุณหภูมิอยู่ที่ 35 ถึง 38 องศาเซลเซียสนะครับ เพื่อที่ระบบย่อยอาหารนะครับ จะได้ไม่ขัดข้องนะครับ แล้วทำให้ น้องเขาเนี่ยครับ อาหารไม่ย่อยและเสียชีวิตนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกรงพ่อแม่เขานะครับว่านกคู่ไหนนะครับ ที่ได้มาลงมือกับน้องเขา3ตัวนี้แล้วทำให้น้องเขาเนี่ยครับ กลายเป็นนกต้มแบบนี้นะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับ แล้วนี่นะครับก็คือนกคู่ที่ทำให้น้องเขา3ตัวกลายเป็นไก่ต้มนะครับ นั่นก็คือซีบีที่เป็นสีบลูแล้วสาคูที่เป็นสี American white นะครับ นี่เลยนะครับก็คือกรงของน้องเขานะครับ อ้าวสาคูเป็นสไปเดอร์แมนนั่นไง โอ้โอ้ทะเลาะกัน โอ้ทะเลาะกันอีกแล้วครับทุกคนครับ รู้สึกว่าสาคูนะครับ น่าจะเป็นคนทำแหละครับ หรือไม่ก็ซีบีนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ ยังกัดแฟนตัวเองเลยครับ ลูก เขานี่น่าจะกัดแหละครับ แล้วตรงนี้ครับเป็นรังเพาะของเขานะครับ ตอนนี้ผมเนี่ยได้ทำความสะอาดเปลี่ยนขี้เลื่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ให้ซีบีนะครับ ออกลูกคอกต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เจรจากับซีบีและสาคูเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกก็เลยเอาม่านลงหมดเลยครับ ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ โอเค ออกไปกันเลย เดี๋ยวผมนะครับจะขอตัวไปป้อนข้าวน้องเขากกไฟน้องเขานะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอไป